งอหนักจากปฏิบัติการที่ถูกระบุว่าเป็น สายฟ้าแลบ เหตุการณ์นี้สร้างความตกใจและก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอย่างกว้างขวาง อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลไทยหรือกัมพูชาเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าว จึงอาจเป็นไปได้ว่าข่าวดังกล่าวเป็นข่าวปลอมหรือมีการบิดเบือนข้อมูล ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แม้จะมีความตึงเครียดในบางช่วงเวลา โดยเฉพาะประเด็นเขตแดนบริเวณปราสาทพระวิหาร แต่โดยรวมแล้วทั้งสองประเทศได้พยายามรักษาความสงบและใช้ช่องทางการทูตในการแก้ไขปัญหา ความร่วมมือในด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงยังคงดำเนินต่อไป หากเกิดเหตุการณ์การโจมตีทางทหารจริงตามที่มีการรายงาน ย่อมจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเสถียรภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งด้านความมั่นคงเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอีกทั้งอาจนำไปสู่การเคลื่อนไหวของกลุ่มประชาคมโลก เช่นอาเซียนหรือสหประชาชาติในการเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายลดความตึงเครียดและเข้าสู่โต๊ะเจรจา ในยุคที่ข่าวสารสามารถแพร่กระจายอย่างรวดเร็วโดยไม่ผ่านการตรวจสอบ ความรับผิดชอบในการบริโภคและเผยแพร่ข้อมูลจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ทั้งในระดับบุคคลและสื่อมวลชนเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดหรือกระพือไฟความขัดแย้งโดยไม่จำเป็น ท้ายที่สุดประชาชนควรติดตามข้อมูลจากหน่วยงานทางการ เช่นกระทรวงกลาโหมกระทรวงการต่างประเทศหรือศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมของรัฐบาล เพื่อให้ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นทางการ เมื่อไม่นานมานี้สื่อออนไลน์และโซเชียลมีเดียของไทยได้เผยแพร่ข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศไทยได้นำเครื่องบินรบ F-16 ออกปฏิบัติการโจมตีค่ายทหารของกัมพูชา โดยใช้ชื่อคลิปและหัวข้อข่าวว่า ด่วน F-16 ไทยถล่มค่ายทหารเขมรพังยับทั้งฐาน ปฏิบัติการสายฟ้าแลบ ซึ่งกลายเป็นกระแสในวงกว้างในโลกออนไลน์ ทั้งในไทยและประเทศเพื่อนบ้าน จากเนื้อหาที่ปรากฏในคลิปเป็นการนำเสนอในลักษณะเร่งด่วน กระชับและใช้ภาษาที่เร้าอารมณ์เพื่อสร้างความตื่นเต้น โดยระบุว่าเกิดเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งไทยตอบโต้ด้วยการส่ง F-16 เข้าถล่มเป้าหมายสำคัญของกัมพูชา ทำให้เกิดความเสียหายรุนแรงกับค่ายทหารเขมร และย้ำว่าฐานที่มั่นดังกล่าวถูกทำลาย พังยับทั้งฐาน โดยปฏิบัติการถูกขนานนามว่า สายฟ้าแลบ แม้ว่าคลิปจะมีการตัดต่อด้วยภาพและเสียงประกอบที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงความตึงเครียดและสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่เมื่อพิจารณาเนื้อหาอย่างถี่ถ้วน จะพบว่าข้อมูลจำนวนมากมาจากแหล่งที่ไม่สามารถยืนยันได้อย่างเป็นทางการ ไม่มีเอกสารหรือแถลงการณ์จากกระทรวงกลาโหมไทย หรือจากกองทัพไทยเองที่ระบุว่ามีการใช้งาน F-16 ในลักษณะที่ปรากฏในข่าว อีกประเด็นหนึ่งที่ควรพิจารณาคือการนำเสนอที่ใช้ถ้อยคำรุนแรง เช่น ถล่ม พังยับ บทขยี้ เป็นต้นซึ่งแม้จะช่วยสร้างอารมณ์ร่วมกับผู้ชม แต่ก็อาจสร้างความเข้าใจผิดหรือความหวาดกลัวโดยไม่จำเป็น โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่สถานการณ์ชายแดนอาจมีความเปราะบางอยู่แล้ว การรายงานข่าวที่ไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดจึงควรได้รับการกลั่นกรองอย่างเข้มงวด อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่สะท้อนจากการที่คลิปนี้ได้รับความนิยมอย่างสูง คือความสนใจของประชาชนต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา และความรู้สึกกังวลเกี่ยวกับอธิปไตยของชาติ การที่คนจำนวนมากเฝ้าติดตามข่าวสารประเภทนี้ บ่งชี้ว่าประเด็นด้านความมั่นคงและความขัดแย้งชายแดน ยังคงเป็นเรื่องอ่อนไหวและถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ว่าคลิปนี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของแนวโน้มการผลิตสื่อแนว ข่าวเชิงปฏิบัติการจิตวิทยา หรือข่าวที่มุ่งเน้นสร้างอารมณ์ร่วม มากกว่าการนำเสนอข้อเท็จจริงทั้งหมด ซึ่งอาจส่งผลให้ผู้รับสารเข้าใจผิด หรือเกิดการยั่วยุให้เกิดความคิดเห็นรุนแรงในสังคม ในทางตรงกันข้ามหากมองในเชิงบวกคลิปนี้สามารถถูกมองว่าเป็นสื่อปลุกจิตสำนึกของคนไทยเกี่ยวกับการรักษาอธิปไตย และกระตุ้นให้เกิดความสนใจในด้านกลาโหม การป้องกันประเทศรวมถึงบทบาทของกองทัพอากาศ ซึ่งปกติอาจไม่ได้อยู่ในความสนใจของคนทั่วไปมากนัก โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ควรระวังคือการเสพข่าวจากช่องทางที่ไม่มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเข้มงวด หากข้อมูลที่ได้รับไม่ถูกต้องอาจนำไปสู่การตัดสินใจหรือท่าทีที่ไม่เหมาะสมต่อประเทศเพื่อนบ้าน หรือส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยไม่ตั้งใจ ท้ายที่สุดไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้หรือข่าวสารประเภทอื่นๆ ผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม วิเคราะห์แยกแยะว่าเนื้อหาที่นำเสนอนั้นมีแหล่งข้อมูลรองรับหรือไม่ มีเจตนาใดแอบแฝงหรือไม่ และพิจารณาว่าสิ่งที่ดูหรือฟังนั้นสอดคล้องกับข้อเท็จจริงจากหน่วยงานราชการหรือไม่ โดยสรุปคลิป ด่วน F สิบหก ไทยถล่มค่ายทหารเขมรพังยับทั้งฐาน ปฏิบัติการสายฟ้าแลบ นั้นเป็นการนำเสนอที่มีพลังในการดึงดูดผู้ชมสูง แต่ควรใช้ความระมัดระวังในการตีความและเชื่อถือข้อมูลที่ปรากฏ เพราะอาจไม่ได้มีแหล่งข่าวหรือหลักฐานสนับสนุนอย่างเป็นทางการ สิ่งที่ดีที่สุด